สวัสดีครับ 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 นะครับ นี้นะครับผมมานะครับ นำเสนอนะครับผม อันนี้ก็ขายเลยครับ ขายนะครับ ก็มีนะครับเป็นโมเดลจากเรื่อง One Piece นะครับผมก็เป็น งาน แท้มือหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นมือหนึ่งทั้งคู่เลยนะครับ อันนี้นะครับก็ ยังไม่เคยแกะกล่องเลยนะครับ แต่ว่าตัวกล่องของ คาตาคุริอาจจะมีแบบ โดน มาจากการขนส่งหน่อยครับตอนนี้นะครับ ตอนนี้ของคาตาคุรินะครับ อาจจะมีบุบนิดนึงเนาะ ถ้าใคร อ่า ไม่โอเคนะครับ ตรงนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่แต่ผมแค่แจ้งตำหนิของตัวที่เป็นตัวกล่องมันก่อนนะครับ ก็ นี่นะครับ นี่ผมผมให้ดู ทีละกล่องก่อนดีกว่านะครับ ก็คือตัวแรกนะครับ ผมก็เป็น Luffy นะครับ ผมนี่ก็คือตัวกล่องมันก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ ผมเป็น Luffy King of Artist นะครับ ก็เป็น เวอร์ชันนะครับผม One Piece อ่า Luffy Stampede นะครับผมเป็น โมเดลนะครับอ่าแมวทองนะครับเบอร์สิบสองนะครับนี่แมวทองเบอร์สิบสองนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ก็ ด้านหน้าด้านด้านบนกล่องเป็นแบบนี้นะครับ เอาลบก่อน ลบก่อน ด้านหน้านะครับ ตึ๊ด ด้านข้าง นะครับ ด้านข้าง ด้านหลังนะครับ ด้านข้างอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ ดีไซน์กล่องสวยมากครับ คือสวยจนผมไม่อยาก จะแกะกล่องนะครับ ก็คือแบบได้มายังไงผมก็ ขายหรือว่าปล่อยไปแบบนั้นเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ เป็นอันนี้เป็นตัว ด้านล่างเนาะด้านล่างกล่องนะครับตัวนี้ นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นท่าที่ Luffy กำลังแบบ ง้างหมัด ง้างหมัดจะต่อยอยู่นะครับผมรู้สึกว่า กะต่อยเต็มเหนียวแน่นะครับผม ซึ่ง ภาค STAMPEDE เนี่ยก็คือเป็นภาคที่ สนุกนะครับผมซึ่งคือเป็นภาค movie ที่เพิ่ง จบไปนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับตัวนี้นะครับ อ่านะครับ จบเนาะอันนี้ก็ Luffy เนาะทีนี้ก็มาถึง คาตาคุรินะครับก็ตัวคาตาคุริเนี่ยผมเก็บนี้ก่อน ก็ชาลอตคาตาคุรินะครับผมก็คือเป็นลูกของบิ๊กมัมเนาะนี่ก็ แต่ว่า ก็เหมือนกับว่าเขาสู้กับตัว Luffy ใช่ไหมครับสู้กับ Luffy แล้วเขาก็ แพ้ Luffy นะครับผมก็เหมือนกับแต่ว่าก็เป็นคนที่เหมือนกับว่าเป็น เห็นหลายๆคนนะครับผมก็ อยากให้ ตัว คาตาคุริเนี่ยนะครับคือ อยู่ฝั่ง Luffy นะครับผมเพราะว่าถ้าเขามาอยู่ฝั่ง Luffy เนี่ยผมเชื่อว่า ลูกเรือของ Luffy เนี่ยนะครับผมน่าจะแข็งแกร่งนะครับเพราะว่าเขาเป็นเหมือนกับเป็น คนที่มีค่าหัวนะครับผมเป็นเบอร์ต้นๆของลูกของบิ๊กมัมเลยนะครับจะพูดว่ารองจากบิ๊กมัมก็ได้ครับสำหรับผมนะครับ นี่นะครับมีให้ดู กล่องนะครับมีด้านหน้านะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านข้าง นะครับ ด้านบนอ่าไม่ใช่ด้านด้านหลังนะครับ ด้านบนนะครับอันนี้ นะครับ ตัวนี้ก็แมวทองอยู่นี่เนาะอันนี้ก็คือยังอยู่ในซีลอยู่นะครับอย่างที่ผมบอกคือยังอยู่ในซีลอยู่นะครับแต่ว่านะครับตัวอย่างที่บอกครับคือตัวกล่องเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยนะครับตรงนี้ มันอาจจะมีบุบนิดหน่อยเนาะนะครับผม นะครับบุบนิดหน่อย นะครับแต่ข้างในผมว่าไม่น่าเป็นอะไรเพราะว่ายังไม่เคย ยังไม่เคยแกะกล่องมันออกมาเลย นะครับผมก็ ถ้าใครสนใจนะครับผมผมก็ ขายได้ทั้ง คู่แล้วก็เดี่ยวนะครับแยกนะครับ ก็เดี๋ยวผมนะครับก็จะ ใส่ ราคาไว้ใต้ คลิปนี้นะครับผม ก็ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับสวัสดีครับ เดี๋ยวรอชมคลิปถัดไปนะครับผมก็อาจจะเป็นงานที่ผมเอาออกมารีวิวนะครับผมนะครับผมจะทยอยทยอยรีวิวนะครับก็อาจจะ เป็นงานมือสองบ้างมือหนึ่งบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นงานที่ผม สะสมเองนะครับแล้วก็สะสมแต่ว่าคือผมก็บางทีไม่ได้แกะออกมาเนาะผมก็ได้มายังไงผมก็เก็บไว้แบบนั้นเลยนะครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ขอบคุณครับ เนี่ยตรงนี้ครับผมกล่องนะครับผม คาตาคุรินะครับเนี่ยนะฮะ ก็ ถ้าใครไม่ซีเรียสเนาะก็ ไม่เชิงซีเรียสแล้วกันถ้าใครรับได้นะครับผมว่านี้ ข้างในมันก็ไม่ได้เป็นอะไรเนาะนี่เพราะมันยังไม่เคยแกะเลย